เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 12 นะคะ ข้อนี้โจทย์ยาวอีกแล้วทุกคน On January 1st, 2000, there were 175,000 tons of trash in a landfill that had a capacity of 325,000 tons. Each year since then, the amount of trash in the landfill increased by 7,500 tons. If Y represents the times in years after January 1st, 2000, which of the following inequalities describe the set of years where the landfill is at or above capacity? มาดูกันนะคะ ข้อนี้โจทย์ยาเบื่ออีกแล้วนะ เขาบอกว่า on January นะคะ first 2000 โอเค ในวันที่ 1 นะคะ มกราคมปี 2000 เนาะ there were นี่มี 175,000 ตันเลยนะคะ of trash นะคะ in the landfill that had a capacity of 325,000 tons นะคะ ก็คือในวันนี้นะคะ ใน landfill นะคะ ก็คือเหมือนแบบพื้นที่อ่ะ ที่ว่างๆที่หนึ่งนะคะสมมุติตรงนี้ ในที่ที่นี้เนี่ยสามารถวางขยะนะคะได้ 325,000 ตันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 175,000เลยนะคะ สมมุติเนี่ยยังเหลือที่ว่างอยู่เนาะ แต่ว่าตอนนี้มีเท่านี้แล้วนะคะ แล้วก็ในแต่ละปีนะคะ each year the amount of trash increased by 7,500 ก็คือในแต่ละปีเนี่ย each year นะคะ increase เท่านี้ก็คือทุกปีทุกปีมันก็เพิ่มขึ้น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 ใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ y represent the time นะคะ y เนาะ represent the time in years after January 1st, 2000. Which of the following inequalities describe the set of years? ก็คือสมการไหนนะคะ บอกแบบว่าdescribe the set of year ก็คือสมการไหนนะคะ บอกแบบเหมือนแบบปีนะคะที่เหมือนมันเกินนะคะ อยู่แบบที่ตรงนี้เนี่ยเต็มพอดีหรือว่าเกินแล้วนะคะ ก็คือ at or above นะคะ เต็มพอดีหรือว่าเกินนะคะ capacity นะคะ ก็คือความจุใช่ไหมแบบจุแบบเต็มแล้วนะ หรือว่าแบบเกินแล้วนะคะ โอเคมาค่อยๆดูกันนะคะ ข้อนี้ เขาบอกว่ามีเท่านี้เนาะ มีเท่านี้นะคะ อันนี้คือเต็มเนาะ แสดงว่าโอเค มีเท่านี้นะคะ 325,000 ตันนะคะ แล้วก็อ่ะ อันนี้คือแต่ละปีเนาะ อันนี้คือทั้งหมดเนาะ แล้วเขาบอกว่าจำนวนที่แบบมันเพิ่ม อันนี้คือ capacity นะคะ อันนี้คือจำนวนดั้งเดิมเนาะ เริ่มแรกเริ่มมีเท่านี้ แล้วก็บวกอีก 7,500 นะคะ ต่อ year นะคะ ต่อปี ซึ่งจำนวนนี้ต้องเท่าไหร่คะ ต้องน้อยกว่า เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่น้อยกว่า ต้อง at or above นะคะ ก็คือต้องเท่ากับหรือมากกว่านะคะจำนวนนี้นะคะต้องเท่ากับหรือมากกว่าจำนวนนี้เนาะ เพราะว่ามันคือ at or above capacity นะคะ ทีนี้เราก็จะได้แหละว่า โอเค มาดูกัน ข้อนี้เขาบอกว่า 325,000 นะคะ ลบ กับ 175,000แป๊บนึงนะคะ ข้อนี้ตรงนี้เหมือนขาด y ไปเนาะ choice ผิดนะคะ ทุกคนขอโทษนะ ถ้าใครทำในอันจริงมันก็จะตามในนั้นเลยนะคะ อันนี้คือครูพิมพ์เพิ่มพิมพ์มาให้เองนะคะ จะได้แบบเห็นง่ายๆเนาะ ก็เลยตรงนี้พลาดไปนิดนึงขอโทษนะคะ เอาจริงๆแล้ว <laughs> ได้คำตอบแล้วป่ะคะทุกคน ถ้าตรงนี้เพิ่มขึ้นมาปุ๊บ ก็คือมีคำตอบเลยนะคะ ง่ายดายเวอร์ โอเค ลองมาดูต่อแล้วกันว่าอันนี้เหมือนเป๊ะเลยนะคะ มาลองดูต่อว่าchoice อื่นผิดยังไงนะคะ มาดูกัน อันนี้สมมุติเอามาลบใช่ไหมมันก็จะได้น้อยกว่าเท่ากับ 7,500y นะคะ ซึ่ง 300,000 นะคะ 25,000 ลบ 175000 นะคะ ได้ 150,000 นะคะ น้อยกว่าเท่ากับ 7,500y อ่ะ ข้อนี้เขาบอกว่า 150,000 มากกว่าเท่ากับ 7,500y นะคะ ซึ่งแน่นอนผิดเลย ผิดเลยข้อนี้ชึบไม่ใช่นะคะ ส่วนอันนี้ก็ยิ่งไม่ใช่เลยนะคะ เห็นไหม350,000น้อยกว่าเท่ากับ 7,500y อย่างเดียวเนาะ ไม่มีอันนี้หายไปเนาะ ซึ่งไม่ใช่นะคะ เพราะว่าแรกเริ่มเนี่ยมันก็มีเท่านี้แล้วนะ ก็ลบอันนี้ทิ้งนะคะ อันนี้นี่ก็ยิ่งไม่ใช่เลยนะคะ แปลกๆเนาะ ลบ 7,500 แล้ว170,000หายไปไหน107,500 175,000อ่ะหมื่นอีก175,000หายไปไหนนะคะ ไม่ได้ โอเค สรุปเลยนะคะ ตอบอันนี้จบเลยก็คือ อันนี้ก็คือตั้งต้นนะคะ มีเท่านี้เนาะ แล้วก็มีเพิ่มอีก 7,500 ต่อปีนะคะ ต่อ year เนาะ กี่ปีกี่ปีก็ว่าไปเนาะ at or above capacity นะคะ ก็คือเท่ากับเนาะ ก็คือเต็มพอดีนะ At capacity ก็คือแบบเต็มพอดี สมมุติเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยก็คือเต็มพอดี at capacity นะคะ above capacity ก็คือเกินแล้วนะคะ ล้นนะคะ แบบล้นล้นแบบล้นล้นแก้วได้ไหม <laughs> มันเป็นขยะเนาะ มันก็จะเหมือนแบบพูนๆออกมานะคะ ล้นแล้วนะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องรวมกันแล้วเนี่ยก็ต้องเท่ากับหรือมากกว่านะคะ capacity นะคะ ที่มันแบบรองรับได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 12 นะคะ ตอบ D dog เลยนะ ขอโทษนะคะ ตรงนี้นิดนึงนะ ขอโทษจริงๆนะคะทุกคน มันอาจจะทำให้แบบทุกคนมึนได้นะ แต่ว่าในแบบฝึกหัดนะคะ ที่ได้มาจากKhan Academy นะคะ ก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นชุดจริงนะคะ มาจาก College Board นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 12 นะคะ เมื่อกี้นะฝนไปแล้วเนาะ ทุกคนฝึกฝนนะคะ ฝึกฝน เออ ฝึกฝนคำตอบนะคะ <laughs> ฝึกฝนคำตอบไว้ด้วยนะคะ 12 ตอบ D dog เนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอแวะไปดูคลิปความรู้ก่อนนะคะ อ๋อ ลืมเอาไปค่ะ